คุณเคยไหม อยู่ดีๆ คนที่เคยใส่ใจกลับเงียบ คนที่เคยทักกลับหาย และคนที่เคยรักคุณมาก กลับดูเฉยชา จนคุณเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หลายคนพยายามแก้ปัญหานี้ด้วยการพยายามให้มากขึ้น รักให้มากขึ้น อดทนให้มากขึ้น แต่ยิ่งพยายาม ความสัมพันธ์กลับยิ่งห่าง ความจริงคือ ความรักไม่ได้หายไปเพราะคุณไม่ดีพอ แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนไป เพราะพลังบางอย่างในความสัมพันธ์ไม่สมดุล และคนส่วนใหญ่มักไม่เคยถูกสอนว่า ยิ่งกลัวเสียใครไปมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งผลักเขาออกไปโดยไม่รู้ตัว คลิปนี้ไม่ได้สอนให้คุณง้อ ไม่ได้สอนให้คุณเล่นเกม และไม่ได้สอนให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครกลับมา แต่จะพาคุณเข้าใจว่าทำไมบางคนจากที่เคยเฉยชา ถึงกลับมารักมากขึ้น เพียงเพราะคุณทำหกสิ่งนี้กับตัวเองก่อน
ข้อที่ หนึ่ง จากการไล่ตามสู่การกลับมาเป็นตัวเอง เมื่อคนคนหนึ่งเริ่มเฉยชา สิ่งที่คนส่วนใหญ่มักทำโดยอัตโนมัติคือ พยายามมากขึ้น พยายามทัก พยายามถาม พยายามอธิบาย พยายามทำดีให้เห็น พยายามรักษาเขาไว้ไม่ให้หายไป ความพยายามเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอ แต่มาจากความรักล้วนๆ ทว่าปัญหาคือ ในเชิงจิตวิทยาความสัมพันธ์ ความรักที่มากเกินไปในช่วงเวลาที่สมดุลกำลังเสีย จะไม่ถูกตีความว่าเป็นความห่วงใย แต่จะถูกตีความว่าเป็นแรงกดดันโดยไม่รู้ตัว และยิ่งคุณไล่ตามมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายจะยิ่งถอยห่างมากขึ้นเท่านั้น เพราะจิตใจมนุษย์มีธรรมชาติพื้นฐานอย่างหนึ่งคือ เรามักให้คุณค่ากับสิ่งที่ต้องใช้พลังในการเข้าหา มากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้หยิบได้ตลอดเวลา วันที่คุณเริ่มรู้สึกว่าเขาเฉยชา วันที่คุณเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง ความกลัวการสูญเสียจะผลักให้คุณเผลอวางศูนย์กลางชีวิตทั้งหมดไว้ที่เขา โดยไม่รู้ตัว คุณตื่นมาพร้อมความคิดว่าเขาจะทักไหม คุณยิ้มเมื่อเห็นข้อความจากเขา คุณหดหู่เมื่อเขาหายไปทั้งวัน นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่คือสัญญาณว่าพลังในความสัมพันธ์เริ่มเอียง และเมื่อพลังเอียง คนที่รู้สึกถูกเลือกตลอดเวลาจะค่อยๆ หยุดพยายาม เพราะเขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพื่อรักษาคุณไว้อีกแล้ว การหยุดไล่ตามจึงไม่ใช่การเล่นเกม ไม่ใช่การทำให้เขาหึง และไม่ใช่การวางฟอร์ม แต่มันคือการดึงตัวเองกลับจากการสูญเสียอัตลักษณ์ของตัวเอง คุณเริ่มถามตัวเองว่า ก่อนจะมีเขา คุณเคยเป็นคนแบบไหน คุณเคยมีความสุขกับอะไร คุณเคยภูมิใจในตัวเองเรื่องใด คุณเคยหัวเราะกับเพื่อน เคยตั้งใจทำงาน เคยดูแลตัวเองโดยไม่ต้องรอคำยืนยันจากใคร การกลับมาเป็นตัวเองคือการหยุดส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการคุณเพื่อมีคุณค่า และเริ่มส่งสัญญาณใหม่ว่า ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน และฉันเลือกคุณไม่ได้เกาะคุณ ในทางจิตวิทยา เมื่อคุณหยุดไล่ตาม ระบบประสาทของอีกฝ่ายจะเริ่มรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงทันที เขาจะเริ่มรู้สึกถึงช่องว่างบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ใช่ช่องว่างแห่งการหายไป แต่คือช่องว่างของความสบายที่หายไป ความเคยชินที่ถูกตัดออก และความรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลของคุณอีกต่อไป ความรู้สึกนี้จะกระตุ้นการทบทวนโดยอัตโนมัติในใจเขาว่า เกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณถึงดูนิ่งขึ้น ทำไมคุณถึงไม่ถามเหมือนเดิม ทำไมคุณถึงไม่เร่ง ไม่งอน ไม่เรียกร้องเหมือนก่อน และคำถามเหล่านี้จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความคิดถึง โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะความคิดถึงไม่ได้เกิดจากการทักบ่อย แต่เกิดจากการที่สมองรับรู้ว่า บางอย่างที่เคยมีกำลังจะไม่อยู่ตรงนั้นตลอดไป การกลับมาเป็นตัวเองยังหมายถึงการหยุดแบกอารมณ์ของเขามาเป็นภาระของคุณ คุณไม่พยายามเดาใจ ไม่พยายามอธิบายทุกอย่าง ไม่พยายามทำให้เขาอารมณ์ดี คุณปล่อยให้เขารับผิดชอบความรู้สึกของเขาเอง และคุณรับผิดชอบชีวิตของคุณเอง สิ่งนี้ทำให้คุณดูนิ่ง มีพลัง และมั่นคงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คนที่นิ่งไม่ได้แปลว่าไม่รัก แต่คือคนที่รักโดยไม่หลงลืมตัวเอง และนี่คือจุดที่เสน่ห์เริ่มทำงาน เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากการเอาใจ แต่มาจากการมีขอบเขต เมื่อคุณมีขอบเขต เขาจะเริ่มระวังการปฏิบัติต่อคุณมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะมนุษย์จะไม่กล้าละเลยคนที่ดูพร้อมจะเดินต่อได้โดยไม่ต้องเกาะใคร คุณไม่ได้เย็นชา คุณไม่ได้หายไป คุณยังคุย ยังเป็นมิตร ยังจริงใจ แต่คุณไม่เอาชีวิตไปผูกไว้กับการตอบสนองของเขาอีกต่อไป และนั่นทำให้ทุกการแสดงออกของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น คำพูดของคุณไม่ใช่เสียงรบกวน แต่เป็นเสียงที่เขาอยากฟัง การปรากฏตัวของคุณไม่ใช่สิ่งที่คุ้นชินจนมองข้าม แต่เป็นสิ่งที่เขาเริ่มรู้สึกว่า ถ้าขาดไปจะรู้สึกแปลก เมื่อคุณกลับมาเป็นตัวเอง คุณจะเลิกถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ และเริ่มถามตัวเองว่าคุณรู้สึกยังไงกับชีวิตที่คุณกำลังใช้ และเมื่อคุณเริ่มมีความสุขจากข้างใน พลังนั้นจะสะท้อนออกไปโดยไม่ต้องพยายาม คนที่เคยเฉยชาไม่ได้กลับมารักคุณเพราะคุณตามเขาเก่งขึ้น แต่เพราะคุณหยุดวิ่งตาม และกลายเป็นคนที่เขาอยากเดินเข้าหาเองอีกครั้ง
ข้อที่ สอง หยุดเรียกร้องความรัก แล้วใช้ชีวิตโดยไม่รอการยืนยัน สิ่งที่ทำให้ความเฉยชาของใครบางคนเริ่มคลี่คลาย ไม่ใช่เพราะคุณพูดมากขึ้น หรืออธิบายเก่งขึ้น แต่เพราะคุณเริ่มเปลี่ยนพลังที่คุณสื่อสารออกไปโดยไม่รู้ตัว หลังจากที่คุณหยุดไล่ตามและกลับมาเป็นตัวเองแล้ว สิ่งถัดมาที่ทรงพลังอย่างยิ่งคือ คุณหยุดเรียกร้องความรัก และเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่ไม่ต้องรอการยืนยันจากเขาอีกต่อไป
คนจำนวนมากไม่รู้ตัวว่า ทุกครั้งที่เราถามว่า คิดถึงไหม รักเราหรือเปล่า เราสำคัญกับเธอแค่ไหน เราไม่ได้กำลังถามเพื่อความเข้าใจ แต่กำลังถามเพื่อลดความไม่มั่นคงในใจตัวเอง และเมื่อคำถามเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆในความสัมพันธ์ มันจะค่อยๆ เปลี่ยนจากความน่ารัก เป็นภาระทางอารมณ์สำหรับอีกฝ่าย เพราะจิตใจมนุษย์ไม่ได้ชอบถูกทดสอบความรู้สึกตลอดเวลา ต่อให้เขาเคยรักมากแค่ไหน สมองก็จะเริ่มรู้สึกว่า ความรักนี้เหนื่อยโดยไม่รู้ตัว การหยุดเรียกร้องไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องการความรัก แต่มันคือการยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า ความรักที่แท้จริงไม่สามารถถูกบังคับให้แสดงออกได้ตามใจเรา และยิ่งเราพยายามควบคุมมันมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งไหลออกจากมือเราเร็วขึ้น เมื่อคุณหยุดถาม หยุดคาดคั้น หยุดรอคำยืนยัน คุณกำลังส่งสัญญาณใหม่ไปยังจิตใต้สำนึกของเขาว่า คุณไม่ใช่คนที่ต้องการใครสักคนมาเติมเต็มช่องว่างในใจตลอดเวลา แต่เป็นคนที่มีความมั่นคงภายในระดับหนึ่งแล้ว ในเชิงจิตวิทยา ความมั่นคงทางอารมณ์คือหนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้คนรู้สึกอยากเข้าใกล้มากที่สุด เพราะมันทำให้เขารู้สึกปลอดภัย โดยไม่ต้องแบกรับหน้าที่พิสูจน์อะไรเลย และทันทีที่เขาไม่รู้สึกว่าต้องคอยทำให้คุณโอเค ความสัมพันธ์จะเริ่มหายใจได้อีกครั้ง สิ่งสำคัญคือ คุณไม่ได้แกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่คุณเลิกเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับพฤติกรรมของเขา หากเขาทักคุณก็ดีใจ หากเขาไม่ทัก คุณก็ยังใช้ชีวิตต่อได้ คุณไม่ตีความความเงียบว่าเป็นการปฏิเสธ คุณไม่ตีความการหายไปว่าเป็นการไม่รัก คุณปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามจังหวะที่มันควรจะเป็น และนี่แหละคือจุดที่คนอีกฝั่งเริ่มรู้สึกแปลกใจ เพราะเขาคาดเดาคุณไม่ได้เหมือนเดิม เขาไม่เห็นคุณกังวล ไม่เห็นคุณงอน ไม่เห็นคุณเรียกร้อง ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณเคยเป็นคนที่แสดงความรู้สึกชัดเจน และความเปลี่ยนแปลงนี้จะกระตุ้นกลไกทางจิตใจที่เรียกว่า การประเมินค่าใหม่ เขาจะเริ่มย้อนมองคุณในมุมที่ต่างออกไป จากคนที่เคยพร้อมอยู่ตลอด กลายเป็นคนที่มีโลกของตัวเอง และโลกนั้นไม่ได้หมุนรอบเขาเพียงอย่างเดียว ยิ่งคุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ยิ่งคุณมีรอยยิ้มจากสิ่งอื่น ยิ่งคุณดูสงบกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจะยิ่งเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมคุณถึงไม่ต้องการเขาเหมือนเดิม และคำถามนี้จะค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความอยากรู้ ความอยากเข้าใกล้ และความอยากกลับมามีบทบาทในชีวิตคุณอีกครั้ง เพราะมนุษย์มักอยากเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของคนที่ไม่ต้องการใครก็ได้ แต่เลือกใครสักคนด้วยสติ ไม่ใช่ด้วยความกลัวการอยู่คนเดียว
การหยุดเรียกร้องยังทำให้คุณเริ่มเห็นความจริงของความสัมพันธ์ชัดขึ้น คุณไม่หลอกตัวเองว่าทุกอย่างปกติ คุณไม่พยายามปิดตาข้างหนึ่งเพื่อรักษาเขาไว้ คุณเพียงแค่ไม่บังคับให้ความรักเดินเร็วกว่าใจของคนสองคน และเมื่อคุณไม่เร่ง ไม่ดึง ไม่ผลัก ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาเอง หากเขายังรู้สึก เขาจะเริ่มแสดงออกมากขึ้นโดยไม่ต้องถูกขอ หากเขาไม่รู้สึก คุณก็จะรับรู้ได้โดยไม่ต้องเจ็บปวดซ้ำๆจากความคาดหวังที่ไม่ได้รับการตอบสนอง แต่ในกรณีส่วนใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนที่เคยเฉยชาจะเริ่มกลับมาสนใจ เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของตาย และไม่ใช่คนที่เขาจะละเลยได้โดยไม่มีผลอะไร การไม่เรียกร้องความรักไม่ได้ทำให้คุณเสียคุณค่า ตรงกันข้าม มันทำให้คุณดูมีคุณค่ามากขึ้น เพราะคุณกำลังบอกโลกว่า คุณเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่ขอในสิ่งที่ควรได้มาด้วยความสมัครใจ และเมื่อคุณยืนอยู่ที่จุดนี้ ความรักที่เข้ามาจะไม่ใช่ความสงสาร ไม่ใช่ความเคยชิน แต่เป็นความรู้สึกที่อยากกลับมาใกล้ด้วยความเต็มใจ และนี่คืออีกก้าวสำคัญที่ทำให้จากความเฉยชา ค่อยๆ กลายเป็นความผูกพันที่ลึกขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องฝืนอะไร
ข้อที่ สาม ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่ต้องฝืนเพื่อใคร อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนที่เคยเฉยชา ค่อยๆ กลับมารักคุณมากขึ้น ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายนอกที่เขามองเห็นได้ชัดเจน แต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในที่เขารู้สึกได้ โดยไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ นั่นคือวันที่คุณหยุดพยายามทำตัวให้เขาพอใจ และเริ่มซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองอย่างสงบ หลายคนเข้าใจผิดว่า การรักษาความสัมพันธ์คือการประนีประนอมให้มากที่สุด ยอมให้มากที่สุด อดทนให้มากที่สุด จนลืมไปว่า หากความอดทนนั้นแลกมาด้วยการฝืนใจตัวเองซ้ำๆ สุดท้ายมันจะกลายเป็นพลังลบที่แทรกซึมออกมาโดยไม่รู้ตัว คุณอาจยังยิ้ม คุณอาจยังพูดดี แต่ข้างในคุณเริ่มเหนื่อย เริ่มอึดอัด เริ่มไม่เป็นตัวเอง และพลังนี้แหละ ที่อีกฝ่ายรับรู้ได้เสมอ แม้เขาจะไม่รู้ว่าทำไม แต่เขาจะรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วไม่สบายใจเหมือนเดิม เมื่อคุณเริ่มกลับมาซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณจะหยุดหัวเราะกับเรื่องที่คุณไม่ขำ หยุดเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณไม่เห็นด้วย หยุดฝืนเข้าใจในวันที่คุณอ่อนล้า และหยุดทำตัวง่ายเพื่อรักษาใครบางคนไว้ การซื่อสัตย์กับความรู้สึกไม่ได้หมายถึงการระบายอารมณ์ใส่เขา หรือพูดทุกอย่างที่คิดออกไปโดยไม่ยั้ง แต่หมายถึงการยอมรับความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา และแสดงออกอย่างมีขอบเขต คุณเริ่มกล้าพูดว่าไม่โอเคโดยไม่ต้องกล่าวโทษ คุณเริ่มกล้าถอยเมื่อรู้สึกว่าถูกละเลย คุณเริ่มกล้ารักษาความเงียบ เมื่อคำพูดจะทำร้ายตัวเองมากกว่าสร้างความเข้าใจ สิ่งนี้เปลี่ยนพลังในความสัมพันธ์อย่างมาก เพราะทันทีที่คุณไม่พยายามเป็นคนที่เขาชอบตลอดเวลา คุณจะกลายเป็นคนที่มีตัวตนจริงขึ้นมาในสายตาเขา ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์ไม่ได้ผูกพันลึกกับคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ผูกพันกับคนที่จริง และความจริงใจที่ไม่เรียกร้อง ไม่บีบคั้น จะสร้างแรงดึงดูดที่เงียบแต่หนักแน่น คนที่เคยเฉยชาอาจเริ่มรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป ทั้งที่คุณแค่เลิกแสดง เขาจะรู้สึกว่าคุณพูดน้อยลงแต่มีน้ำหนักมากขึ้น อยู่เงียบๆแต่ไม่ว่างเปล่า และที่สำคัญคือ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าการกระทำของเขามีผลกับคุณจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคุณโวยวาย แต่เพราะคุณให้ค่ากับความรู้สึกของตัวเองมากพอ ที่จะไม่กลบมันไว้ใต้พรม การซื่อสัตย์กับตัวเองยังทำให้คุณหยุดยอมรับสิ่งที่ต่ำกว่ามาตรฐานหัวใจของคุณโดยไม่รู้ตัว ก่อนหน้านี้คุณอาจเคยปลอบตัวเองว่า เขาเป็นแบบนี้แหละ เขาไม่ได้ตั้งใจ เข้าใจเขาหน่อย แต่เมื่อคุณกลับมาเคารพความรู้สึกตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นความจริงชัดขึ้นว่า อะไรคือความต่างของนิสัย และอะไรคือความละเลย และเมื่อคุณไม่ยอมรับความละเลยเป็นเรื่องปกติ พลังของคุณจะเปลี่ยนทันที คุณจะไม่ต้องพูดให้มากมาย แค่การไม่ฝืนอยู่ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกถึงความเสี่ยงว่า เขาอาจเสียคุณไปจริง ๆ ไม่ใช่เพราะคุณขู่ ไม่ใช่เพราะคุณงอน แต่เพราะคุณดูเป็นคนที่เลือกอยู่ ไม่ใช่คนที่ต้องอยู่ ในระดับจิตใต้สำนึก สิ่งนี้จะกระตุ้นความรู้สึกอยากรักษา เพราะมนุษย์มักไม่อยากเสียคนที่มีคุณค่าในสายตาตัวเอง และคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้มาจากการยอมทุกอย่าง แต่มาจากการยืนอยู่กับความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ทำร้ายใคร เมื่อคุณซื่อสัตย์กับใจตัวเอง คุณจะไม่เร่งให้เขาชัดเจน แต่คุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น และความชัดเจนนี้จะทำให้คุณดูมั่นคง น่าเคารพ และน่าดึงดูดอย่างประหลาด คนที่เคยเฉยชาอาจเริ่มกลับมาสังเกตคุณมากขึ้น ฟังคุณมากขึ้น และให้ค่ากับคุณมากขึ้น เพราะเขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่ใช่คนที่อยู่ตรงนั้นเพื่อรองรับอารมณ์เขาอย่างเดียวอีกต่อไป แต่เป็นคนที่มีหัวใจ มีขอบเขต และมีศักดิ์ศรีในความรู้สึกของตัวเอง และเมื่อใครสักคนเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง ความรักที่กลับเข้ามาจะไม่ใช่ความรักจากความเคยชิน แต่เป็นความรักจากการตระหนักรู้ว่า เขาอาจสูญเสียบางสิ่งที่ดีไป หากยังคงเฉยชาเหมือนเดิม
ข้อที่ สี่ พูดให้น้อยลง แต่สื่อสารจากคุณค่าให้ชัดเจน เมื่อพลังภายในของคุณเริ่มนิ่ง มั่นคง และซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นอย่างเป็นธรรมชาติคือ คุณเริ่มเปลี่ยนวิธีสื่อสารจากการอธิบายเพื่อให้เข้าใจ ไปสู่การสื่อสารจากคุณค่าโดยไม่รู้ตัว หลายความสัมพันธ์พังลง ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะพูดกันมากเกินไปในจุดที่ไม่ควรพูด และเงียบเกินไปในจุดที่ควรชัดเจน
ในอดีต คุณอาจเคยอธิบายความรู้สึกซ้ำๆ หวังว่าเขาจะเข้าใจ เคยอธิบายว่าคุณต้องการอะไร เคยอธิบายว่าทำไมคุณถึงเสียใจ ทำไมคุณถึงน้อยใจ แต่ยิ่งอธิบาย ความสำคัญของคำพูดกลับยิ่งลดลง เพราะเมื่อคนหนึ่งรู้ว่าคุณจะพูดทุกอย่างออกมาเสมอ เขาจะไม่จำเป็นต้องตั้งใจฟังอย่างแท้จริง สิ่งที่คุณเริ่มทำในข้อนี้คือ คุณหยุดพูดในสิ่งที่ไม่จำเป็น และเริ่มเลือกพูดเฉพาะในสิ่งที่สะท้อนคุณค่าของตัวเองอย่างชัดเจน คุณไม่ใช้คำพูดเพื่อเรียกร้อง ไม่ใช้คำพูดเพื่อประชด ไม่ใช้คำพูดเพื่อหวังผล แต่ใช้คำพูดเป็นเครื่องมือแสดงตัวตนที่นิ่ง สุขุม และเคารพตัวเอง ในเชิงจิตวิทยา คำพูดที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่คำพูดที่ดังหรือยาว แต่คือคำพูดที่สอดคล้องกับการกระทำและมาจากคนที่พร้อมจะยืนอยู่กับผลของคำพูดนั้นได้ เมื่อคุณพูดน้อยลงแต่ชัดขึ้น อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของทุกประโยคที่คุณเอ่ย เขาจะเริ่มฟังมากขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะเขาไม่สามารถคาดเดาคุณได้เหมือนเดิม คุณไม่ได้อธิบายทุกอารมณ์ คุณไม่ได้รายงานทุกความรู้สึก คุณปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่สื่อสารในสิ่งที่คำพูดไม่จำเป็นต้องพูดออกมา และความเงียบนั้นไม่ใช่ความงอน ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นความสงบที่มาจากการไม่ฝืนใจตัวเอง เมื่อใดที่คุณพูด คุณจะพูดจากจุดที่นิ่ง ไม่ใช่จากความกลัวเสียเขาไป คุณไม่ต้องยกเหตุผลยาวๆ เพื่อพิสูจน์ว่าคุณควรรู้สึกแบบนี้ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครในการรู้สึก คุณเริ่มสื่อสารด้วยท่าทีที่บอกชัดว่า นี่คือเส้นของฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันรับได้ และนี่คือสิ่งที่ฉันไม่โอเค โดยไม่ต้องใช้น้ำเสียงแข็งกร้าวหรืออารมณ์รุนแรง ความชัดเจนที่สงบจะสร้างแรงกระเพื่อมในใจอีกฝ่ายอย่างมาก เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่เขาจะละเลยได้เหมือนเดิม คุณไม่ใช่คนที่จะพูดแล้วก็ยอม คุณไม่ใช่คนที่จะบอกความต้องการ แล้วปล่อยให้มันถูกมองข้าม การที่คุณไม่พูดซ้ำ ไม่อธิบายซ้ำ และไม่ต่อรองคุณค่าของตัวเองทำให้คำพูดทุกคำของคุณมีราคาในความรู้สึกของเขา เมื่อเขาเริ่มรู้ว่า หากไม่ฟัง เขาอาจเสียโอกาสในการอยู่ในพื้นที่ของคุณ เขาจะเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว นอกจากนี้ การสื่อสารจากคุณค่ายังหมายถึง การรู้ว่าอะไรควรพูดกับใคร และเมื่อไรควรหยุดพูด คุณไม่พยายามทำให้เขาเข้าใจในวันที่เขาไม่พร้อมฟัง คุณไม่พยายามชนะการสนทนา คุณเลือกความสงบของตัวเองมากกว่าการเอาชนะทางอารมณ์ และการเลือกนี้ทำให้คุณดูเติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คนที่เคยเฉยชาอาจเริ่มรู้สึกว่า คุณมีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากขึ้น คุณไม่ดูเร่ง ไม่ดูต้องการคำตอบทันที คุณไม่กดดันให้เขาต้องนิยามความสัมพันธ์ แต่คุณนิยามตัวเองชัดเจนขึ้นทุกวัน และความชัดเจนนี้จะทำให้เขาเริ่มอยากปรับตัวเข้าหาคุณเอง เพราะมนุษย์มักขยับเข้าหาคนที่มีจุดยืน มากกว่าคนที่ยอมขยับทุกอย่างเพื่อรักษาใครไว้
การพูดน้อยลงของคุณยังเปิดพื้นที่ให้เขาได้คิด ได้รู้สึก และได้เป็นฝ่ายแสดงออกมากขึ้น เมื่อคุณไม่รีบเติมช่องว่างด้วยคำพูด ความคิดถึงจะเริ่มทำงานแทนคำอธิบาย เขาจะเริ่มสังเกตคุณมากขึ้น เริ่มระวังคำพูดและการกระทำของตัวเองมากขึ้น เพราะเขารับรู้ได้ว่า คุณไม่ใช่คนที่จะอยู่ตรงนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไร และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะคุณบังคับ แต่เพราะคุณสื่อสารจากจุดที่เคารพตัวเองอย่างแท้จริง จากคนที่เคยเฉยชา เขาจะเริ่มกลับมาใส่ใจ เพราะเขาสัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้ต้องการความรักเพื่อยืนยันคุณค่า แต่คุณมีคุณค่า และความรักที่เข้ามาจะต้องเคารพคุณค่านั้น หากเขาอยากอยู่ต่อ และนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ความรู้สึกที่เคยจืดจาง ค่อยๆ กลับมามีความหมายอีกครั้งอย่างลึกซึ้ง
ข้อที่ ห้า หยุดพิสูจน์ตัวเองและใช้ชีวิตในแบบคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่า เมื่อคุณหยุดไล่ตาม หยุดเรียกร้อง ซื่อสัตย์กับตัวเอง และสื่อสารจากคุณค่าได้แล้ว สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังมากคือ คุณเริ่มไม่พยายามพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นอีกต่อไป หลายคนไม่รู้ตัวว่าในช่วงที่ความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอน เรามักเผลอใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขาเห็นว่าเราดี เรามีค่า เราน่ารัก เราควรถูกรัก ไม่ว่าจะเป็นการทำดีเกินพอดี การช่วยเหลือเกินขอบเขต การอยู่ให้ตลอดเวลา หรือแม้แต่การยอมในสิ่งที่ไม่ควรยอม ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากความโง่ แต่เกิดจากความกลัวว่าจะไม่ถูกรัก และเมื่อความกลัวนำทางการกระทำ พลังที่ส่งออกไปจะเป็นพลังของการขอการยอมรับ ซึ่งในเชิงจิตวิทยา พลังนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเหนือกว่าโดยไม่รู้ตัว และเมื่อใครสักคนรู้สึกว่าเขาเป็นฝ่ายถูกเลือกอยู่ตลอด เขาจะค่อยๆ หยุดเห็นค่าความพยายามนั้นไปทีละน้อย ข้อที่ ห้า นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะคุณเริ่มใช้ชีวิตเหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอยู่แล้ว ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องแข่งขันกับใครเพื่อแย่งพื้นที่ในใจเขา คุณไม่พยายามทำให้เขาประทับใจ คุณไม่พยายามทำตัวเด่น คุณไม่พยายามเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด คุณแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เคารพหัวใจตัวเองมากขึ้น และสิ่งนี้ทำให้พลังความสัมพันธ์เปลี่ยนอย่างสิ้นเชิง ในวันที่คุณไม่พยายามพิสูจน์ตัวเอง คุณจะเลิกอธิบายว่าคุณดีแค่ไหน และเริ่มใช้ชีวิตให้มันสะท้อนออกมาเอง คุณไม่ต้องบอกว่าคุณเข้มแข็ง คุณมีวินัย คุณมีเป้าหมาย เพราะการกระทำของคุณจะพูดแทนทุกอย่าง คุณดูนิ่งขึ้น มั่นคงขึ้น และไม่หวั่นไหวกับท่าทีของเขาเหมือนเดิม หากเขาใส่ใจ คุณรับรู้ หากเขาเฉย คุณไม่ตื่นตระหนก และความไม่ตื่นตระหนกนี้แหละ ที่ทำให้เขาเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงแทน ในระดับจิตใต้สำนึก มนุษย์จะเริ่มตั้งคำถามเมื่อคนที่เคยพยายามเพื่อเราหยุดพยายามแบบนั้น แต่ไม่ได้หายไป เขาจะเริ่มคิดว่า หรือเขากำลังเสียบางอย่างที่มีคุณค่าไปโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณไม่ได้ถอนตัวอย่างดราม่า คุณไม่ได้ประชด คุณไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนเย็นชา คุณแค่ไม่แบกภาระในการทำให้เขารู้สึกพิเศษอยู่ฝ่ายเดียวอีกต่อไป คุณให้พื้นที่ ให้ความเคารพ และให้ความจริงใจเท่าที่สมควร ไม่มากไป ไม่น้อยไป
การไม่พิสูจน์ตัวเองยังทำให้คุณเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น คุณไม่ถามว่าใครดีกว่าใคร คุณไม่พยายามแข่งกับอดีตของเขา หรือกับใครก็ตามที่อยู่รอบตัวเขา เพราะคุณรู้ลึกๆว่า ความรักไม่ใช่การแข่งขัน และถ้าคุณต้องแข่งเพื่อถูกรัก ความรักนั้นก็ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยสำหรับหัวใจคุณตั้งแต่แรก เมื่อคุณหยุดพิสูจน์ตัวเอง คุณจะเริ่มเลือกมากขึ้น เลือกว่าจะให้พลังกับใคร เลือกว่าจะตอบสนองต่ออะไร และเลือกว่าจะยอมรับอะไรเข้ามาในชีวิต คุณไม่เปิดประตูใจให้ทุกพฤติกรรมอีกต่อไป และการมีขอบเขตที่ชัดเจนนี้ จะทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกว่า การได้อยู่ใกล้คุณไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรีๆ เขาจะเริ่มใส่ใจรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มากขึ้น เริ่มสังเกตว่าคุณตอบสนองน้อยลง เริ่มคิดมากขึ้นก่อนจะละเลย และทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการควบคุม แต่เกิดจากการที่คุณหยุดลดคุณค่าตัวเองเพื่อรักษาใครไว้ การไม่พิสูจน์ตัวเองยังช่วยให้คุณหลุดออกจากบทบาทของคนที่ต้องรอการตัดสิน คุณไม่รอว่าเขาจะเลือกคุณไหม คุณเลือกตัวเองก่อน และการเลือกตัวเองนี้ไม่ได้ทำให้คุณเห็นแก่ตัว แต่ทำให้คุณมีศักดิ์ศรีทางอารมณ์ เมื่อคุณยืนอยู่ในจุดนี้ คุณที่เคยเฉยชาจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่เขาจะมองข้ามได้ง่าย ๆ อีกต่อไป เพราะคุณไม่วิ่งเข้าหาเพื่อขอพื้นที่ แต่คุณยืนอยู่กับที่ และพื้นที่นั้นมีค่าในตัวของมันเอง ในหลายกรณี เขาจะเริ่มกลับมาทำสิ่งที่คุณไม่เคยขอ เช่น การทักก่อน การถามไถ่มากขึ้น การแสดงความห่วงใยที่เป็นธรรมชาติ เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่า หากไม่ทำ เขาอาจไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตคุณอีกต่อไป และความรู้สึกนี้แหละ ที่ทำให้เขาเริ่มมีแรงขับทางอารมณ์ที่แท้จริงขึ้นมา ไม่ใช่แรงขับจากความสงสารหรือความเคยชิน แต่เป็นแรงขับจากการตระหนักว่า คุณคือคนที่มีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์ และเมื่อใครสักคนเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างมั่นคง คนรอบข้างก็จะเริ่มเห็นคุณค่านั้นชัดขึ้นตามไปด้วย จากความเฉยชา ความรู้สึกจะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความระมัดระวัง ใส่ใจ และในที่สุดคือความผูกพันที่กลับมาอีกครั้ง เพราะเขาไม่ได้รักคุณมากขึ้น เพราะคุณพยายามมากขึ้น แต่เพราะคุณหยุดพยายามพิสูจน์ และเริ่มใช้ชีวิตในแบบที่คนที่มีคุณค่าเขาใช้กัน
ข้อที่ หก ยอมรับความเป็นไปได้ของการจากลา และไม่กลัวการอยู่คนเดียว จุดเปลี่ยนที่ลึกที่สุดของทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่คุณทำให้เขาเห็น แต่คือสิ่งที่คุณยอมรับอย่างสงบในใจตัวเอง ข้อที่ หก นี้ไม่ใช่เทคนิค ไม่ใช่กลยุทธ์ และไม่ใช่วิธีดึงใครกลับมา แต่คือท่าทีภายในที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งระบบ นั่นคือคุณยอมรับความเป็นไปได้ว่า หากเขาไม่กลับมารักคุณเหมือนเดิม คุณก็ยังจะเดินต่อได้อย่างไม่พัง หลายคนคิดว่าการยอมรับแบบนี้คือการยอมแพ้ แต่ในเชิงจิตวิทยา นี่คือภาวะของความมั่นคงทางอารมณ์ขั้นสูง เพราะเมื่อคุณไม่กลัวการสูญเสียจนเกินไป คุณจะไม่ตัดสินใจจากความตื่นตระหนกอีกต่อไป ก่อนหน้านี้ความพยายามทั้งหมดของคุณ อาจมีรากมาจากความกลัว กลัวว่าเขาจะเปลี่ยน กลัวว่าเขาจะไม่รัก กลัวว่าจะถูกทิ้ง และความกลัวนี้เองที่ทำให้พลังความสัมพันธ์บิดเบี้ยวโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณยอมรับว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่คุณควบคุมได้ทั้งหมด คุณจะหยุดพยายามบังคับผลลัพธ์ และเริ่มใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง คุณไม่เร่งให้เขาตัดสินใจ คุณไม่คาดหวังให้เขาเป็นในแบบที่คุณต้องการ และคุณไม่ใช้ความดีของตัวเองเป็นหลักประกันว่าเขาจะต้องอยู่กับคุณต่อไป คุณเพียงแค่แสดงตัวตนของคุณอย่างซื่อสัตย์และเปิดพื้นที่ให้เขาเลือกด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยแรงกดดัน ในระดับจิตใต้สำนึก เมื่ออีกฝ่ายรับรู้ได้ว่าคุณไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ เขาจะรู้สึกถึงอิสระอย่างแท้จริง และอิสระนี่เองที่ paradoxically ทำให้คนอยากอยู่มากขึ้น เพราะความรักที่ไม่บีบคั้น คือพื้นที่ที่หัวใจหายใจได้ เมื่อคุณไม่กลัวเสียเขาไป คุณจะไม่พยายามควบคุมพฤติกรรมของเขา คุณจะไม่ตรวจสอบ คุณจะไม่จับผิด คุณจะไม่เอาความเงียบของเขามาเป็นบทลงโทษตัวเอง และการไม่ทำสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณดูสงบ มั่นคง และน่าเชื่อถืออย่างลึกซึ้ง คนที่เคยเฉยชาอาจเริ่มรู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วไม่ต้องระวัง ไม่ต้องป้องกัน ไม่ต้องพิสูจน์อะไร เพราะคุณไม่ได้ถือมีดแห่งความคาดหวังไว้เหนือหัวเขาอีกต่อไป การยอมรับความไม่แน่นอนยังทำให้คุณซื่อสัตย์กับความจริงมากขึ้น คุณไม่หลอกตัวเองว่าเขาจะต้องเปลี่ยน คุณไม่วาดฝันเกินสิ่งที่เขาแสดงออก คุณดูการกระทำมากกว่าคำพูด และคุณพร้อมรับความจริงนั้นไม่ว่ามันจะเป็นแบบไหน ความพร้อมนี้ทำให้คุณไม่หวั่นไหว และคนที่ไม่หวั่นไหวจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เพราะมันสะท้อนถึงความแข็งแรงจากภายใน เมื่อเขาเห็นว่าคุณไม่พังแม้ในความไม่แน่นอน เขาจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมคุณถึงดูเติบโตขึ้น ทำไมคุณถึงดูไม่ต้องการเขาเหมือนเดิม และคำถามนี้จะพาเขากลับมาทบทวนบทบาทของตัวเองในความสัมพันธ์อย่างจริงจัง การยอมรับยังทำให้คุณให้พื้นที่อย่างแท้จริง ไม่ใช่พื้นที่ที่แฝงด้วยความคาดหวังว่าถ้าให้ไปแล้วเขาต้องกลับมา แต่เป็นพื้นที่ที่บริสุทธิ์จากการต่อรอง และพื้นที่แบบนี้หายากมากในความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ เพราะคนจำนวนมากให้เพื่อหวังผล แต่คุณเลือกเพราะคุณเลือก และการเลือกนี้ทำให้ทุกการกระทำของคุณมีคุณภาพ ไม่ใช่ปริมาณ คุณไม่อยู่เพื่อรอวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน แต่คุณอยู่เพราะวันนี้คุณโอเคกับตัวตนของเขาในระดับที่คุณยอมรับได้ และหากวันหนึ่งเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณก็พร้อมจะเดินต่อโดยไม่โกรธ ไม่โทษ และไม่ดูถูกตัวเอง ความสงบแบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถึงความจริงจังอย่างเงียบๆว่า การอยู่กับคุณไม่ใช่สิ่งที่ควรประมาท เพราะคุณไม่ได้อยู่เพราะกลัวจะไม่มีใคร แต่คุณอยู่เพราะคุณเลือกเขาจริง ๆ และการถูกรักในฐานะตัวเลือกไม่ใช่ที่พึ่ง จะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่ามากกว่าที่คิด ในหลายความสัมพันธ์จุดนี้เองที่ทำให้คนที่เคยเฉยชากลับมาใส่ใจมากขึ้น แสดงออกมากขึ้น และพยายามมากขึ้นโดยไม่ถูกขอ เพราะเขาสัมผัสได้ว่า คุณพร้อมจะมีเขา แต่ก็พร้อมจะไม่มีเขาเช่นกัน และนั่นทำให้ความรักกลับมาอยู่บนพื้นฐานของความสมัครใจ ไม่ใช่ความกลัว การยอมรับความเป็นไปได้ของการจากลาไม่ได้ทำให้คุณรักน้อยลง แต่มันทำให้ความรักบริสุทธิ์ขึ้น เพราะคุณรักโดยไม่ผูกมัดชีวิตทั้งหมดไว้กับผลลัพธ์ และเมื่อความรักไม่ถูกแบกด้วยความกลัว มันจะมีพลังมากพอที่จะดึงใครบางคนกลับมาอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพราะเขาสงสาร ไม่ใช่เพราะเขาถูกบีบ แต่เพราะเขาเลือกกลับมารักคุณ ด้วยหัวใจที่เห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างแท้จริง
เมื่อคุณมองย้อนกลับไปทั้ง หก สิ่งที่คุณได้ฟังทั้งหมด คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นความจริงอย่างหนึ่งว่า ไม่มีข้อไหนเลยที่สอนให้คุณพยายามเพื่อเขา แต่ทุกข้อคือการพาคุณกลับมา ยืนอยู่กับตัวเอง คุณหยุดไล่ตาม หยุดเรียกร้อง หยุดฝืน หยุดอธิบาย หยุดพิสูจน์ และสุดท้าย คุณหยุดกลัวการสูญเสีย ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำให้คุณรักน้อยลง แต่มันทำให้ความรักของคุณสะอาดขึ้น เบาขึ้น และจริงขึ้น คนที่เคยเฉยชาไม่ได้กลับมารักคุณเพราะคุณเปลี่ยนเขา แต่เพราะคุณเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเองในความสัมพันธ์ จากคนที่รอเป็นคนที่เลือก จากคนที่กลัวเป็นคนที่มั่นคง และไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่คุณได้กลับมาแน่นอนคือ ศักดิ์ศรีทางอารมณ์ของตัวเอง ความสงบในใจ และความสามารถที่จะรักโดยไม่หลงลืมตัวเองอีก ถ้าเขากลับมา ความรักครั้งนี้จะไม่ใช่ความรักจากความกลัว แต่เป็นความรักจากการเลือกกันด้วยใจ และถ้าเขาไม่กลับมา คุณก็จะไม่พัง เพราะคุณไม่ได้สูญเสียตัวเองไปกับใครอีกแล้ว จำไว้นะคะ คนที่เหมาะกับคุณจริง ๆ จะไม่ต้องให้คุณลดคุณค่าเพื่อแลกกับความรัก และถ้าคลิปนี้ช่วยเตือนใจคุณได้ นั่นแปลว่าคุณกำลังกลับมารักตัวเองได้ถูกทางแล้ว